อย่ารู้สึกเสียดายเมื่อใช้เงินออกไปแล้ว เพราะเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเสียดายที่ใช้เงินออกไปแล้ว คุณจะดึงดูดให้ตัวเองมีเรื่องต้องจ่ายและต้องใช้ออกไปมากขึ้น เพราะเมื่อไหร่ที่มนุษย์หรือเรามีความรู้สึกผิด ความรู้สึกนั้นโคตรขับเคลื่อนชีวิตเรา คุณรู้สึกผิดกับมันแปลว่าคุณให้พลังกับมัน แปลว่ามันกำลังขับเคลื่อนชีวิตคุณ ยิ่งคุณเสียดายเรื่องการใช้เงินออกไป มันจะดึงดูดให้มีเรื่องต้องจ่ายออกไปมากขึ้น กับถ้าคุณรู้สึกผิดกับการใช้เงิน มันจะทำให้คุณกับเงินไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ต้นขั้วหรือจุดเกิดเหตุของเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลคือ เมื่อได้รับเงินมาจงแบ่งเงินออกเป็นกองกองซะ รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะฟุ่มเฟือยได้แค่ไหน ครูไม่ได้บอกให้คุณฟุ่มเฟือยนะคะ ความฟุ่มเฟือยเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทะเยอทะยานได้อีก ไปข้างหน้าได้อีก เก็บแต้มความสำเร็จในชีวิตได้อีก สนุกสนาน